สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็สั่งไปเป็นแบบ Pop It ใจกลางอันนี้นะคะ มีเป็นลายรถนะคะ ลายหมีแล้วก็จะเป็นลายปลานะคะ อย่างละชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบลูกพลับบีบนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นสับปะรดบีบไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็น Simple Dimple Cartoon นะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ แบบแรกนะจะเป็นหมูยืดนะคะ แก้เครียดนะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบขนมปังบีบนะคะ เป็นปังแผ่นอันนี้นะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปาพาสเทลค่ะสีม่วง แล้วก็จะเป็นหมายืดนะคะ จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดนนทบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขนมสตรอเบอรี่เคลือบนะคะหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบเป็ดบีบอันนี้นะคะ นี่นะเป็นของเล่นสีขาวอันนี้นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบหมายูนิคอร์นนะคะสีชมพูอันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบเฟรนช์ฟรายนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบถุงกระดาษอันนี้นะคะ สีฟ้านะหนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นโคมไฟนะคะ ลายปลามิลลี่นะคะหนึ่งกล่องที่ใส่แบบยาวนะคะหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบกล่องอันนี้นะคะ จะเป็นที่ใส่แบบชาร์จเลื่อนด้านข้างนะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้นะคะจะมีเป็นแบบกระดาษโน้ตในตะกร้านะคะ ลายชินนามอนนะหนึ่งชิ้น อย่างต่อมานะคะ จะเป็นแบบกระดาษโน้ตลายคิตตี้นะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นแบบที่หนีบลายชินนามอนด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเซตสีฟ้าแบบนี้ค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ อันนี้นะสั่งไปเป็นแบบผลไม้บีบนะคะ ก็จะมีเป็นแบบข้าวโพดนะคะ สตรอเบอรี่นะ แล้วก็จะเป็นพีชกับลูกแพรนะคะ นี่นะสั่งไปประมาณนี้เลยค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นปังแผ่นบีบนะคะหนึ่งแล้วก็จะมีเป็นแบบไก่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบขนมจีบนะคะหนึ่งเข่ง อันนี้นะคะจะเป็นแบบลูกแพรบีบ แล้วก็จะเป็นมีเดียมบันนะคะ
ก็ขอบคุณน้องทั้ง แปด คนมากๆเลยนะคะ